<laughs> เออ นี่ได้ยินแต่น้องๆเพิ่นเว้า อืมก็ขอบคุณหลายๆผู้รับชมให้เฮาเนาะ อัน เพิ่นก็ลงท้ายด้วยว่าปังๆเด้อแม่ทองเพิ่นว่า ว่าสิสี่ทุ่มยี่สิบกว่านาทีเสดิร์ดดงเลิศ อืม อ่ากำลังใจเฮาแม่นบ่ ไปให้กำลังใจเพิ่นแต่เพิ่นนั่นมอบดาวมาเฮาฮ้อนบ่ได้มอบดาวให้เพิ่น ก็คิดนำเพิ่น รับฝันดีจ้า แม่ขอตัวจ้า จ้าเข้ากล้องหน่อยคือเพิ่นฟังอยู่ข้างนอก ทักทายเข้ามาจั่งซี้อั่นเห็นกันง่ายๆ ครับผม ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณหลายๆ บึง อ่ากอมแกมจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า <laughs> แม่ก็ เจ็ดนาทีแล้ว <laughs> เปิดค่าของการมองเห็นเนาะ ขอบคุณหลายๆมาบัดเทื่อมีเพื่อนใหม่เพิ่นมาโอ้ ก็สิเป็นคือกันอยู่เด้เนาะ สิเป็นคือกันอยู่ดอก <laughs> อ่านบ่ออกปานใดอ่าน้องเม่งเพิ่นทักทายเนาะค่ะเนาะสบายดีทุกคนในห้องวาจั่งซี้บ่ อดทนคือเก่าล่ะ สู้อดทนขยัน คือเก่าจำคำของเจ้าของมองของมองคือเก่าเลย <laughs> อ้ายคุณแม่จ๋า คุณแม่อารัน พ่อไปหานะ <laughs> อีกบางท่านนะว่าไลฟ์แค่สิบนาทีก็พอ พอได้ไอ้ตัดไปเป็นคลิป อดทนคือเก่าล่ะ สู้อดทนขยัน คือเก่าจำคำของเจ้าของมองของมองคือเก่าเลย <laughs> กดหัวใจไว้ก่อน เปิดค่าการมองเห็นขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณกำลังใจแม่ทอง <laughs> จ้า น้อยน่ารัก ขอบคุณหลายๆ อันแจ้ไปหาคุณน้องอยู่ ประเทือได้มาเว้ากันเล่นเนาะ ค่ะอีกแป๊บหนึ่ง ก็ได้จ้า ขอบคุณจ้า เหลือสองนาที พอได้เฮ็ดอันนั่นเพิ่นบอกว่าเปิดค่าของการมองเห็นและให้เลยตัดไปเป็นคลิปเรียว เพราะเราไม่ค่อยได้สร้างคลิปเรียวเพิ่นว่าเข้ากล้องหน่อยคือเพิ่นฟังอยู่ข้างนอก ทักทายเข้ามาจั่งซี้ เห็นกันง่ายๆว่าสิสี่ทุ่มยี่สิบกว่านาทีสะเดิดดงเลิศ อืม อ้าว เฮาบ่มีคลิปเรียว เฮาก็ตัดไปเป็นคลิปเรียวนำว่าซั่นเพิ่นว่า เปิดค่าการมองเห็นเจ้าของน้อยว่าซั่น ผู้คนที่ดีต้องหางานทำ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณนางเม้งว่าซั่น อ่า สุภาพกอมแกม เพิ่นบอกว่าให้เปิดค่าการมองเห็นจักหน่อย เว้าแหน่จักหน่อยเพิ่นว่า อ่า หลังจาก ตอบกลับนางเม้ง สวัสดีค่ะ พี่สมบัติว่าซั่นบอก เออ ยาย กินกับหยังบ่ ยายกินกับลาบเป็ดยะละขัวไข่ คือเก่าคือเก่า กินกับหยังบ่ ยายกินกับลาบเป็ด มีหลายแนวอยู่ กินฮอดเด้อเรื่อง นี่ล่ะจ้า ยายทองศรีทัก มีแต่เพื่อนใหม่ๆแหมไปทักเพื่อนในห้องอัน สามดวงตาพุ่นได้อยู่นี่น้องเม่งบ้านนี่ไปคือใดบุ ซ้ำ ตอนที่อั่น สิได้ตั้งค่าน่ะ เออ สัญญาณบ่ดีค่ะพี่น้องจ้า รายงานตัวจ้า ด้วยความเคารพเนาะค่ะเนาะ ทุกๆท่านเป็นไดน้อ กินข้าวแลงกับหยังน้อ ต้องคิด ก่อนทำ ภาพเหล่านั้นเนาะ คลิปเหล่านั้นแม่นบ่เพิ่นไลน์มาหา อ่า ขอตัวจ้า น้องเม่งว่า จ้า น้องเม่งจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ที่ข่อยไปฟังเพิ่นเนาะ เพิ่นบอกว่า พักผ่อนวันเดียว <laughs> สวัสดีค่ะ คุณหนู <laughs> คิดฮอดเด้อน้องเอ้ย เปิดค่าการมองเห็นจักหน่อยเพิ่นว่า นี่เด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายจ้า เฮาไล่ไป เป็นชั่วโมงพุ่นเด้ เพิ่นอยากให้เพื่อนใหม่เข้ามาหา อยากให้เพื่อนใหม่เข้ามาทักทายเพิ่นว่า ใครเปิดบ้านอยู่ให้รีบ รับฝันดีจ้า แม่ขอตัวจ้า จ้า โอ้ ก็สิเป็นคือกันอยู่เด้เนาะ สิเป็นคือกันอยู่ดอก มีใครปะอ่าสบายดีเพื่อนในห้องหรือหยังก่อนนี่สบายดีก็ว่าสิบ่เว้าหลายดอกคุณแม่อารันว่าสิบ่เว้าหลายดอกเพิ่งจะได้เว้ามาได้สิบสามเหลือสองนาทีพอได้เฮ็ดอันนั่นเพิ่นบอกว่าเปิดค่าของการมองเห็นและให้ได้ตัดไปเป็นคลิปเรียวเพราะเราไม่ค่อยได้สร้างคลิปเรียวเพิ่นว่า <laughs> ไปเฮ็ดเวียกไปเฮ็ดเวียกซอยยายก็เลยบ่ได้โต้ตอบปานใดบ่ได้ว่าสิลงแล้วล่ะยายสมบัติว่าจะเอาครึ่งชั่วโมงคือเจ้าเฮ็ดนั่นล่ะนี่น่ะเลยแม่มาไล่ขอบคุณเสือกแม่ผ่านแล้วแม่มาขอบคุณเปิดค่าของการมองเห็นทุกอย่างมาบอกสู่หมู่ฟังขอบคุณผู้สนับถากไปทางทำความสะอาดให้คุณยายเพิ่นขอไปช่วยหน่อยเพิ่นว่าอ่าลูกหลานเพิ่นเอ้าลูกหลานก็ได้ขอบคุณหลายๆคือเก่าล่ะลูกหลานเอ้ยสวัสดีค่ะนางเม้งว่าซั่นว่าเนาะค่ะเนาะอ่ามีสามเนาะค่ะเนาะชื่อเล่นว่ากอมแก้มเนาะค่ะเนาะเหมือนเดิมล่ะลูกหล่ะมื้อนี้ก็ไปทางป่ามาทักทายเพิ่นก็มาทักทายคลิปเลี้ยวแหละว่าคนทำคลิปออกมาไม่ดีก็บ่นำส่งเนาะค่ะเนาะนี่แหละเนื้อหายคุณแม่จ๋าคุณแม่อารันอยู่เขาไปหาเพิ่นเพิ่นก็มาหาเฮาอยู่เด้ล่ะไปอยู่ในไลฟ์สดของเพิ่นบัดนี้เพิ่นก็ทักทายมาเนาะเขาเขาคนทำคลิปออกมาไม่ดีก็บ่นำส่งเนาะค่ะเนาะนี่แหละเนื้อหาคอมเมนต์แม่ก็ไปแม่ไปทักแล้วบางท่านเพิ่นก็บ่มาแม่นบ่เออก็สิว่าหน้าตางั้นๆแหละอ่าสบายดีเพื่อนในห้องหรือหยังก่อนนี่สบายดี <laughs> ไปเฮ็ดเวียกไปเฮ็ดเวียกซอยยายก็เลยบ่ได้โต้ตอบปานใดบ่ต้องเม่งมื้อนี้บ่ได้ไปทักทายเลยแต่ว่าก็พยายามอยู่ไปเฮ็ดงานมื้อนี้ไปเฮ็ดเวียกเพื่อนแล้วบ่ค่อยหลับหลับมื้อคืนนี่โซ่ของเมื่อขึ้นมาได้โอ้ <laughs> บ่ธรรมดาตอนนี้เบิ่งช่องของเพิ่นน่ะไปติดตามเพิ่นแล้วเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดคลิปออกมามีตั้งแต่ละคร เป็นละครละครต่อเนื่องกดแชร์ขอบคุณหลายๆที่ทักทายเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกการสนับสนุนจ้าพี่น้องจ้าถ้าหากว่ามีผู้เบิ่งให้หลับฝันดีนะคะ คนเก่งยายสมบัติน้องเมงสุภาพพระแก้วเนาะลูกเนาะเออเอาคลิปเรานั่นเอางานเรานั่นมาส่งแล้วถ้าหากผ่านไปด้วยดีก็คือ ได้เห็นจังจังที่เห็นนั่นแหละกันเฮาสวัสดีครั้งค่ะ มาเปิดค่าการมองเห็นแซ่บบ่กินมาม่านะ <laughs> อ่าคือจังน้องเม่งกันทักทายมากค่ะค่ะก็ว่าฝันดีจ้าประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละ